กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับ1วันนั่นเอง โอเค ไปเลยไปเลย เอาชีวิตรอด1วันนะครับ ผมจะเล่น Minecraft เหมือน Aphmau มั่งนะครับ วันนี้แล้วก็อันนี้เป็น Minecraft แท้ด้วยนะ เป็น Minecraft แท้ด้วย แต่ว่ากันนะอันนี้เป็น Minecraft แท้ Minecraft แท้แล้วดู ให้ทุกคนดู skin ผมซะก่อนไง skin โอเค skin คล้ายๆโอกดนิดๆนะ โอเค ตัดไม้ อันดับแรกให้เราตัดไม้มันนะ เอาชีวิตรอด1วัน เอาเดี๋ยวมันมาติด เคปึ๊บ เค บอกเลยว่า Aphmau เขาเล่น mod แล้ว Aphmau เขาเป็นคนที่แบบเล่น mod เยอะมาก บอกเลยแล้วก็เป็น mod ที่ตามใจผมด้วย mod ที่ผมอยากให้เล่นที่สุด โอเคมันจะเยอะไปไหนเนี่ยต้นไม้เรารวยต้นไม้แล้วเนี่ย โอเค ไปครับของ ปึ๊บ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 โอเค ได้ไม้แล้ว และหลังจากนั้นก็ทำโต๊ะคราฟปึ๊บ โอเค โต๊ะคราฟแล้วก็ครับ หีบ ไม้สติ๊กสองอัน ไปที่อาวุธ ซื้อขอนไม้มาตัด ดาบ pickaxe โอเค ประมาณนี้หลังจากนั้นก็ไปขุดอันนี้ก่อน ไปสร้างบ้านแล้วแต่แป๊บนะ ต้องไปขุดไม้ก่อน ขุดไม้เสร็จก็ฆ่าแกะ เพราะแกะแถวนี้เยอะเหลือเกิน อยากจะเอาไปทำเป็นเตียงนอน แกะเนี่ย จะไปทำเป็นเตียงนอนพระอาทิตย์เดี๋ยวตกนะ มันตกเร็วเกินไปแล้ว โอเค ตัดไม้ไปหนึ่งปึ๊บปึ๊บโอเค โคตรรวยไม้เลย <laughs> บอกเลยโคตรรวยไม้ แป๊บ ขอลดเสียงก่อน ประมาณนี้ จะได้เสียงเราด้วย ปึ๊บปึ๊บ โอเค แค่นี้ก็ได้ไม้มา บอกเลย ตั้งใจโหลดนานมาก กว่าจะโหลดได้นะ ต้องไปดูวิธีโหลดเนี่ย บอกเลยเกมไม่ต้องซื้อ ต้องไปดูวิธีโหลดเอา กว่าจะโหลดได้ แล้วก็ฆ่าแกะเลย เก็บเวลมา แกะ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 อุ้ยดอกไม้ ดอกไม้สวยเอาสักหน่อย ดอกไม้สักหน่อย ไก่ไก่ไก่เจอไก่ โอเค เรามาฆ่าในตำนาน เอ้ย ไหนมีตัวไหนอีก ตัวไหนอีก อ๋อ อยู่นี่ได้เอง โอเค ขอเนื้อดิบๆหน่อย ที่เหลือเราก็ ขุดหิน แล้วก็ไปหาแร่ หรือเปล่า อาจจะยังไม่ต้องหาแร่มั้ง เอาเป็นว่าเราไปขุดในบ้านดีกว่า ต้องไปทำบ้านแล้ว เอาบ้านอยู่เป็นอยู่ในภูเขาแล้วกัน เพราะส่วนใหญ่ก็ทำอย่างนี้แหละ ง่ายดี แล้วก็ไปลงเหมือง พอไปลงเหมืองเสร็จปุ๊บ ก็ไปฆ่า monster ฆ่าอะไร ไว้โทษทีนะครับ เมื่อกี้มีนก เมื่อกี้มีนกนิดหน่อย ไม่มีบ้านที่เราอยู่เลย ต้องมีภูเขามั่งดิ บางทีเราอาจจะคาบเรือไปเกาะก็ได้ เราอาจจะคาบเรือไปเกาะก็ได้ เราต้องคาบประตูไม้ ต้องคาบประตูไม้ ประตูไม้อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเจอแล้วประตูไม้ ปึ๊บ เดี๋ยวคาบได้3อันนี่นะประตูไม้ วัดเติด จะเอาอันเดียวคว้าไป3อันคืออะไร โอเค เอาชีวิตรอดอยู่ในนี้ ทอต้องเอาอะไรมั่งถ่าน โอเค บางทีเราอาจจะเจอถ่าน อยู่ในนี้ก็ได้ โอ้ไม่นะปิดเลยปิดเลยปิดเดี๋ยวนี้ปิดปิดเดี๋ยวนี้ปิดเดี๋ยวนี้โอเค ต้องไปเอาถ่าน บางทีอาจจะมีถ่านแถวในถ้ำก็ได้ ต้องไปเอาถ่านก่อน เฮ้ยแอปเปิลลงโอเคเอาสักหน่อย แต่มัน จะมีซอมบี้อะดิ อะไรถ้ำตรงนี้ไม่น่ามี ไม่มีถ่านแล้วขุดสักหน่อยเหรอ ไม่มีถ่านเลยตรงนี้ ไม่ไปตรงนั้นจริงดิไม่ไปอะทุกคน เราอยากสู้ซอมบี้ไม่ได้ ว่าแต่ป้าเราอยู่ไหนโอเคจำได้ อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ที่เหลือก็แค่ขุดบ้าน ขุดขุดขุด ขุดบ้าน ขุดไป ขุดพื้นที่เต็มเต็ม โอ้ ปิด โอเค แล้วก็ค่อยๆขยายบ้านไปเรื่อยๆ ค่อยๆขยายบ้าน แล้วก็เวลาซอมบี้เกิดค่อยเข้า โอเค ตั้ง โอ๊ยลืมปิดประตูโอเคปิดประตูก่อน โอเคเอากล่องไว้ตรงไหนดี กล่องไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ตัวครับ เราลืมเอามานี่หว่าตัวครับ อ้าวตัวครับอยู่ไหนนะ จำไม่ได้ ตัวครับอยู่ไหนดิ ในกระเป๋ามีไหม โอเคมีอยู่ ในกระเป๋ามีอยู่ เอ้า โอ้โห แต่เรานี่ก็ซุ่มซ่ามเหลือเกิน เอาตัวค้าไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค เอ้า โอ้ยน่ะ อ้าว อ้าว โคตรเนียนเลยทุกคน ข้างล่างมันเป็นไม้ มันดองเลยว่าโคตรเนียน ครับจำไว้ ตัวค้าเป็นตรงนี้ โอเคแล้วก็ขยายบ้านเพิ่มเติม คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยตัดเอา คลิปมันจะยาวหน่อย นะครับ ไม่ต้องขุด ไม่ต้องใช้ขวานขุดแล้ว เสียดาย แล้วก็ทำอันนี้เป็นหน้าต่างแทน โคตร create เลยคนทำ อันนี้เป็นหน้าต่าง โคตรทำเป็น create อะไรเนี่ย โคตร create ตอนนี้จะมืดแล้ว เราต้องเตรียมการให้แล้ว เราต้องเตรียมการให้พร้อม อะไรให้พร้อม และลุยเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะมืดแล้วค่ะทุกคน ได้เวลาต้องกำจัดซอมบี้ แป๊บครับของก่อน เคป้าย โอ้ เขียนป้ายไว้ก่อน อะไรดี บ้านของแมว โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้ว แทบจะอ่านไม่ออกเลยมันมืดมาก ก็ดูซิมีซอมบี้ตัวไหนมาไหม เดี๋ยวพอตอนเช้าปุ๊บให้เราไปหาของไปหาแร่หาอะไร น่าจะเจอของดี เก็บไว้ เก็บของไว้ เฮ้ยไม่เอา เอาตุนไว้ก่อน ตุนไว้ ตุนไว้ ตุนอาหารไว้ ดอกไม้ไว้ในนี้ อาหาร ต้องเตรียมอาหารหน่อยเผื่อเลือดลด เอาแค่ไก่ตัวเดียวพอ ก็ประมาณนี้ แป๊บ เอาขนแกะไป ก็ หินนะครับ หินไป โอเค นะครับ แล้วก็ถ้าตอนเช้าเนี่ย ก็จะผ่านไปคืนนึงเลย ก็จะแบบว่าจบคลิปเลยนะครับ ตอนนี้เราอาจจะต้องออกไปนะครับ ออกไปแป๊บ ปิดประตูด้วย ไป ไหนมีซอมบี้ตัวไหนไหมแป๊บเปิดแสงก่อน โอ้ก็เปิดแสงสุดแล้วนี่ มันยังดูมืดอยู่ โคตรมืดเลย ซอมบี้ ซอมบี้ไม่มีเลยสักตัว โอ้ย จะฆ่าสักหน่อย ไม่มีเลยสักตัว โอ้ยแน่จริงก็ออกมาดิ อยู่ไหนซอมบี้ อยู่ไหน อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันจ๊ะ มันหายไปไหนกันหมดนะไอ้ซอมบี้ ซอมบี้หาย กะว่าจะทำที่หลบภัยนะ เอาไม้มา เอาไปโยนทำไมละไม้ โอเค เก็บไม้ไว้ก่อน เดี๋ยวพอเช้าเจอกันนะทุกคน เจอกันกับ EP 2 โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีใครเลย ว่าเราไปฆ่าวัวกัน ผมกลัว skeleton หมด ผมกลัว skeleton หมดแล้วเนี่ย ไม่กลัวอะไรแล้ว ยกเว้น skeleton skeleton โคตรโหดเลย ไม่มีใครเลย ลงถ้ำเหรอ ไม่ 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 เราจะไม่ลง แถวนี้ไม่ค่อยมี monster อะไรเลยนะ ก็ไม่มีอะไรนะ เอาเป็นว่าเราจบคลิปกันแค่นี้แล้วกัน เอาเป็นว่าก็จบคลิปกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย แป๊บ เก็บของก่อน เราจบกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เก็บของไว้ ปึ๊บ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน จบกันแค่นี้แหละ